งานวิจัยนี้ทำการศึกษาคุณลักษณะของเสียงสระและความสัมพันธ์กับ motor dysfunction ในคนไข้พาร์กินสันชาวเอเชีย และได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Neurological Science เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้พาร์กินสันจะมีความผิดปกติของการออกเสียง เรียกว่า Hypokinetic Dysarthria คือมีเสียงที่เบาลง การเปลี่ยนแปลงของเสียงสูงต่ำของเสียงลดลง เสียงพูดมีเสียงลมแทรก เสียงสั่น เสียงแหบแห้ง ความเร็วของการพูดไม่สม่ำเสมอ พูดไม่ชัดเจน กระบวนการออกเสียงเกี่ยวข้องกับ ห้า ส่วนคือ การหายใจ การออกเสียงสระตามธรรมชาติ การสั่นพ้องของเสียง การเคลื่อนไหวของอวัยวะออกเสียง โทนเสียง การเน้นเสียง ทำนอง จังหวะ การทดสอบกระบวนการออกเสียงมี สาม แบบ การออกเสียงที่ออกมาจากกล่องเสียง การออกเสียงพยางค์แบบซ้ำๆ เร็วๆ การอ่านบทความ หรือการพูดเล่าเรื่อง ประเมินความสามารถในการพูดมี สอง แบบ Subjective Assessment ประเมินโดยใช้คนหรือผู้เชี่ยวชาญ มีข้อเสียคือ มีความแตกต่างของความรู้และประสบการณ์ เกิด Human Error ได้ง่าย ประเมินแบบ Objective Assessment โดยการใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ช่วยในการประเมิน ข้อดีคือเป็นมาตรฐานเดียวกัน มีความละเอียดสูงในเสียงที่มนุษย์ไม่สามารถแยกออกมาได้ด้วยการฟัง จุดมุ่งหมายของการศึกษาวิจัยในครั้งนี้ ทำการศึกษาวิเคราะห์เสียงในกลุ่มคนไข้พาร์กินสันจำนวนมาก และดูความสัมพันธ์กับความสามารถในการเคลื่อนไหว มุ่งศึกษาที่กระบวนการ phonation เท่านั้น กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษา จับคู่กลุ่มอายุของคนไข้พาร์กินสัน และกลุ่มควบคุม คนไข้พาร์กินสันแท้จะถูกประเมินด้วย ยู เค พี ดี เอส บี บี และดูความสามารถทางกายด้วย Hogan and Yan Stage บันทึกความสามารถทางการเคลื่อนไหวด้วยแบบประเมิน ยู พี ดี อาร์ เอส Section สอง สาม และ Subscore ของ Bradykinesia Rigidity Tremor Gaze and Postural Instability กลุ่มตัวอย่างมีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไป เงื่อนไขการคัดออกเป็นไปตามสไลด์ การบันทึกเสียงจะทำการบันทึกในห้องบันทึกเสียง แล้วนำเสียงที่ได้มาวิเคราะห์ สกัดหาค่าพารามิเตอร์ออกมา เราสกัดพารามิเตอร์เสียงออกมาด้วยโปรแกรม เอ็ม ดี วี พี โปรแกรมนี้สกัดออกมาได้ทั้งหมด สามสิบสี่ ตัว เราคัดออกมาเพียง สิบห้า ตัว โดยอ้างอิงจากทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง พารามิเตอร์ที่ได้อยู่ใน หก กลุ่ม แสดงดังสไลด์ สถิติที่ใช้ในการคำนวณ แสดงดังสไลด์ ผลที่ได้พบว่าเมื่อเปรียบเทียบคนไข้พาร์กินสันกับกลุ่มควบคุม เพศและอายุไม่มีความแตกต่างกัน Disease of duration เจ็ดจุดเก้า ปี Hogan and Yan อยู่ที่ สองจุดเจ็ด คะแนน Total U P D R S สอง ยี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง Total U P D R S สาม ยี่สิบแปดจุดศูนย์แปด ส่วน Subscore แสดงดังสไลด์ เมื่อเปรียบเทียบพารามิเตอร์เสียงระหว่างกลุ่มพาร์กินสันและกลุ่มควบคุม พบว่าทุกตัวมีความแตกต่างกันยกเว้น V T I เมื่อเปรียบเทียบระยะของโรค Early Stage กับ Advanced Stage พบว่าพารามิเตอร์กลุ่ม Frequency Perturbation มีความแตกต่างกันทุกตัว และกลุ่ม Noise Related มีเพียง N H R เท่านั้น เมื่อพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างพารามิเตอร์เสียงกับคุณลักษณะของประชากร และคะแนน U P D R S พบว่าอายุมีความสัมพันธ์กับ T SAM Disease of Duration มีความสัมพันธ์กับ S T D และ S P P Q V F ศูนย์ ของ Frequency Perturbation Hogan and Yan Stage มีความสัมพันธ์กับกลุ่ม Fundamental Frequency คือ S T D และพารามิเตอร์ทุกตัวในกลุ่ม Frequency Perturbation Total U P D R S สอง ไม่พบความสัมพันธ์กับ Speech Parameter ใด ๆ เลย Total U P D R S สาม พบความสัมพันธ์กับ S T D ของกลุ่ม Fundamental Frequency และทุกตัวของกลุ่ม Frequency Perturbation Bradykinesia พบพารามิเตอร์คล้ายกับกลุ่ม U P D R S สาม แต่เพิ่ม N H R เข้ามา Rigidity พบว่า S T D และ V F ศูนย์ เท่านั้นในกลุ่ม Frequency Perturbation Tremor พบ S T D และบางตัวในกลุ่ม Frequency Perturbation คือ S P P Q และ V F ศูนย์ สุดท้าย Gait and Postural Instability พบ S T D ของ Fundamental Frequency และทุกตัวในกลุ่ม Frequency Perturbation และ N H R เท่านั้นในกลุ่ม Noise Related เมื่อเปรียบเทียบพารามิเตอร์ในกลุ่ม Disease Progression พบว่า Early Stage Parameter V T I พบมีความสัมพันธ์ปานกลางกับ Total U P D R S สอง S V I มีความสัมพันธ์มากกับ Rigidity Advanced Stage พบ V F ศูนย์ S T D มีความสัมพันธ์ปานกลางในทุกๆกลุ่ม ยกเว้นกลุ่ม U P D R S สอง และ Tremor อภิปรายผล การศึกษานี้พบ Speech Parameter ในคนไข้พาร์กินสัน มีค่ามากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่ม control ยกเว้นใน T SAM ที่ลดลง การศึกษานี้จะเห็นได้ว่า S T D มีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดในคนไข้พาร์กินสัน V F ศูนย์ มีค่าเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากภาวะ rigidity ในกล้ามเนื้อกล่องเสียง กล้ามเนื้อหายใจ สภาวะแข็งเกร็งของกล้ามเนื้อรอบๆ ท่อ laryngopharyngeal มีการเคลื่อนไหวน้อยลง ส่งผลทำให้ค่า วี เอฟ ศูนย์ มีค่าเพิ่มขึ้น พารามิเตอร์ S T D ในกลุ่มของ Frequency Perturbation มีความสัมพันธ์กับ U P D R S สาม Bradykinesia Gaze and Postural Instability วี เอฟ ศูนย์ และกลุ่มของ Frequency Perturbation มีความสัมพันธ์กับ Disease Duration และเด่นมากใน Advanced Stage Duration of Disease มีความสัมพันธ์กับ Motor Severity Bradykinesia Gaze and Postural Instability และเด่นชัดมากเมื่อระยะเวลาของโรคยิ่งยาวนาน สรุปได้ว่า Phonation มีความสัมพันธ์กับ Gaze and Postural Dysfunction จุดเด่นของการศึกษาในครั้งนี้ ศึกษาในกลุ่มคนไข้พาร์กินสันจำนวนมาก และเป็นจับคู่อายุกับกลุ่มควบคุม มีการประเมินที่รัดกุมจากผู้เชี่ยวชาญ ประเมินเสียงที่ชัดเจนจากนักแก้ไขการพูด ข้อจำกัดของการศึกษาในครั้งนี้ เป็นการศึกษาแบบ cross section study ศึกษาเพียง phonation เพียงอย่างเดียว ศึกษา พี ดี ในช่วง on เท่านั้น ขาดการประเมินแบบประเมินเสียงมาตรฐาน ขอบคุณค่ะ